สวัสดีครับผมช่างเอกพูนลาภมือถือนะครับวันนี้นะครับได้ iPhone SE 2 มาเปลี่ยนแบตนะครับซึ่งลูกค้าต้องการอยากได้สุขภาพแบบ 100% นะครับผมก็ทำการแกะเครื่องออกมานะครับแกะแบตเดิมๆออกมาแล้วก็ มีแบตใหม่ก็คือจะเป็นแบตตัว Dissing นะครับซึ่งเพิ่มความจุจาก 1,800 มิลลิแอมป์นะครับมาเป็น 2,200 นะครับจะทำให้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับแต่เงื่อนไขก็คือตัวแบตนะครับต้องเป็นแบตเดิมที่มาจากโรงงานนะครับซึ่งตัวนี้นะครับแบตเดิมก็ 73% นะครับอย่างที่ผมเช็คตัวสุขภาพไว้ตอนแรกนะครับแล้วก็เตรียมเครื่องมือนะครับเครื่องมือก็จะมีตัว V1SE นะครับซึ่งเป็นของค่าย JCID นะครับไว้สำหรับการ read ค่าแล้วก็เขียนค่าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะต้องมีแพรนะครับแพรสำหรับการ patch ค่าหรือว่าแพรสำหรับการเคลียร์ค่าจาก 73% นะครับก็มาเป็น 100% นะครับทีนี้นะครับก็จะมาเริ่มการเตรียมนะครับเตรียมขั้วแบตเดิมนะครับแล้วก็ ย้ายขั้วแบตไปใส่ขั้วแบตก้อนใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขั้วแบตเดิมจากโรงงานนะครับก็จะทำการเอาขั้วแบตเดิมก่อนนะครับตัวนี้ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเสียนะครับก็จะไม่สามารถที่จะทำให้เป็น 100% ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเสียก็คือจบเลยผมก็จะทำการแกะแบบระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้ตัวแพรมันเสียนะครับแล้วก็ save แพรสุดๆนะครับ แกะออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวกรรไกรนะครับที่เป็นกรรไกรเซรามิกนะครับใช้ในการตัดถ้าเกิดเป็นกรรไกรพวกเหล็กพวกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไปช็อตนะครับก็พยายาม save นะครับตัดออกมาแบตตัวนี้ก็ทิ้งไม่ได้เลยนะครับแล้วเราจะเอาตัวขั้วแบตตัวนี้นะครับ พอได้ขั้วแบตมาแล้วนะครับผมก็จะมา แกะตัวแบตนะครับแปะตัวแบตตัวใหม่นะครับเพื่อตัดขั้วเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับมันก็อย่างพวก 11 XR อะไรพวกนี้จะมีแบตที่แบบไม่มีขั้วนะครับก็จะทำง่ายหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ผมลองหาแล้วนะครับตัวนี้มันไม่มีแบตไม่มีขั้วก็เลยต้องซื้อแบตแบบมีขั้วมานะครับก็มารื้อมาแกะ ใช้เอานะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แบบนี้ผมก็จะมาตัดขั้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ save ขั้วแล้วนะครับก็ตัดแบบบัดกรีเอาได้นะครับเพราะว่าโดนความร้อนไปก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าตัวนี้ขั้วเราไม่ได้ใช้นะครับเราต้องการใช้แค่แบตที่เป็นตัวแบตที่มันยังไม่เสื่อมนะครับ แบตที่ยังแบบ cycle ยังเต็มๆอยู่นะครับตัวนี้ผมก็จะบัดกรีออกเลยนะครับ บัดกรีออกง่ายๆเลยนะครับ พอบัดกรีออกนะครับพอบัดกรีออกเราก็เอาตัวขั้วแบตตัวที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่นะครับก็ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำให้ขูดให้เจียให้แบบเตรียมพื้นที่ให้มันดีๆหน่อยอันนี้ผมก็จะขูดเพื่อให้ตะกั่วมันลงง่ายๆนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องใช้ตัวอุณหภูมิที่สูงมากนะครับในการบัดกรีนะครับแล้วก็จะมีตะกั่วเฉพาะสำหรับบัดกรีขั้วแบตด้วยนะครับมันก็จะทำให้บัดกรีติดเร็วนะครับโดยที่ตัว ตัวบอร์ดตัวแพรชุดที่ผมตัดมาหรือว่าแพรแท้ไม่เสียง่ายนะครับ ก็ตะกั่วเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดสีเขียวๆเมื่อกี้ ก็เติมตะกั่วลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะวางๆแล้วก็บัดกรีเข้าไปนะครับ ทั้งสองขั้วเลยนะครับ ก็เอาให้อยู่พอประมาณนะครับ <coughs> พออยู่แล้วผมก็จะแพ็คกลับเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวแผ่นที่ผมลอกไว้ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาแปะแพ็คกลับนะครับ ให้มันสวยๆเหมือนที่มาจากโรงงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอแพ็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะแปะเทปดำนะครับ แปะเทปดำเข้าไป เพื่อกันช็อตนะครับ แล้วก็เพื่อให้ตัวเนื้องานตัวแบตนะครับ ออกมาสวยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าทำง่ายอยู่นะครับ ก็แพ็คแบบนี้เลยนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะ ก็แปะติดแล้วก็รีดๆนะครับ ตัวแบตนะครับก็จะมีประกันอยู่ 1 ปีเต็มนะครับสำหรับแบต Dissing Thailand นะครับ ก็เปลี่ยนได้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้บริการ เปลี่ยนได้ทั้งแบบโชว์สุขภาพแบบ 100% และก็ไม่ 100% นะครับ ถ้าโชว์สุขภาพแบบ 100% ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่โชว์สุขภาพ 100% ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม ต่างกันแค่ สุขภาพโชว์กับไม่โชว์นะครับสำหรับแบตรุ่นใหม่ๆตั้งแต่ iPhone XR นะครับ iPhone XR ขึ้นไปนะครับ iPhone XR 11 11 Pro Max 12 12 3 4 ทำได้หมดเลยนะครับ จนถึง iPhone 15 ล่าสุดนะครับ พอทำเสร็จนะครับ ผมก็จะมาเขียนแบตนะครับ เขียนค่านะครับ โดยใช้แพรประกบนะครับ แล้วก็รีดค่า EPROM ที่แบตนะครับ แล้วก็จาก 73% นะครับ เราก็มาเขียนให้มันเป็น 100% นะครับ ตอนนี้เป็น 101 01% เห็นไหมครับ ตัวสีเขียวๆก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ จากแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าแบตมีไฟแค่ 65% นะครับ แล้วก็ตัว cycle ก็จะขึ้นเป็น 101 นะครับ ตัวค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ตัวบอร์ดจะเช็คนะครับ พอเขียนเสร็จนะครับ ก็ต้องมาทำการประกอบนะครับ ประกอบ test นะครับ โดยที่จะต้องให้แบต ให้ใช้สาย supply นะครับ ให้ใช้สาย supply หลอกไปก่อน 1 รอบนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนะครับ ไม่จำค่า 73% ที่ แบตเดิมมีนะครับ แบตเดิมที่ผมเช็คตั้งแต่รอบแรกว่าเหลือแค่ 73% นะครับ เช็คสุขภาพ ทีนี้ก็ต้องมาใช้สาย supply หลอกก่อน หลอกเพื่อเคลียร์ค่าก่อนนะครับ ไม่งั้นตัวเครื่องก็จะจำ 73% เหมือนเดิมนะครับ เราทำไปสุขภาพอาจจะไม่เพิ่มนะครับ ทีนี้ผมก็ ใช้ supply หลอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้าไปเช็คดูหน่อยว่าสุขภาพนะครับเป็นแบบไม่รู้จักไหมนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช่แบตแท้โรงงานนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ หรือว่าไม่ได้ทำขั้วมาก็จะขึ้นแบบ สุขภาพแบตตัวนี้ก็คือชิ้นส่วนไม่รู้จักนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตัว แบตที่เราทำ read ค่าเขียนค่านะครับ พร้อมแพรประกบนะครับ พร้อมแพรก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อให้มันโชว์สุขภาพแบบ 100% นะครับ บางทีอาจจะทำหลายรอบเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เขียนใหม่ ใส่สายสะพายหลอกแล้วก็มาวางใหม่ 2-3 รอบนะครับ ค่อยจะขึ้นโชว์ก็มีนะครับ ค่อยทำค่อยๆลองนะครับ อาจจะไม่ทำรอบเดียวจบนะครับ อันนี้ก็จะ test ไปก่อนนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ บางทีเราประกอบไม่ค่อยสนิทมันก็จะไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัวขั้วแบตเพราะว่าถ้ามีแพรประกบ มันก็จะต้องเซตแพรแล้วก็วางตำแหน่งแพรดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นตัว ช็อกเก็ตตัวที่บอร์ดกับตัวที่แบตจะไม่ค่อยแตะกันพอไม่แตะมันก็จะขึ้น ชิ้นส่วนไม่รู้จักเหมือนเดิมนะครับ ถึงเราจะทำ ถูกต้องทำขบวนการถูกต้องทุกขั้นตอน แต่ตอนประกอบไม่ดีก็อาจจะทำให้ไม่โชว์สุขภาพได้เหมือนกันนะครับ ค่อยๆทำอย่างเงี้ยผมก็ค่อยๆทำใจเย็นนะครับ อาจจะทำหลายรอบหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเช็คสุขภาพนะครับ ว่าสุขภาพขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ชิ้นส่วนไม่รู้จักเดี๋ยวลองทำใหม่นะครับ เดี๋ยวลองทำใหม่ประกอบใหม่อาจจะประกอบไม่ดีนะครับ แกะแบตมาใส่ใหม่นะครับพอใส่ใหม่ใส่แพรประกบแพรใหม่นะครับ หรือว่าใช้สายสะพายหลอกใหม่นะครับทำอยู่ 2-3 รอบนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ เราก็ทำใหม่ทำขบวนการใหม่ read ไฟล์ใหม่เขียนไฟล์ใหม่นะครับทำเหมือนเดิมที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะเจอก็คือประกอบไม่ค่อยดี เพราะว่าเวลาตัวพวกแบตมันเช็คอ่ะมันจะเป็นขาจะมีขาแบตขาไฟบวกขาไฟลบ แล้วก็ขาเช็คแบตเตอรี่2ขา ประกอบเข้าไปจะไม่ค่อยติดหน่อย เพราะว่าด้วยที่เราประกอบแค่ test ผมก็ไม่ได้แบบยึดให้มันแน่นหนา ไม่มีตัวล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ต้องค่อยๆระวังบางทีเราอาจจะใช้มือกดช่วยหรือว่าขันน็อตล็อกช่วยก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ ผมลองดูแล้วนะครับ ประกอบใหม่ใช้สายสะพายหลอกใหม่ก็มานะครับ อันนี้ก็คือถอดแล้วก็ใช้สายสะพายเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์ค่าให้เขาลืมค่าเดิมนะครับ ให้เขาลืมค่าเดิมก่อน แล้วก็เอาแบตใหม่ใส่เข้าไปที่เราเขียนค่านะครับ เพื่อให้เขาจำค่าใหม่นะครับ ก็ทำวนเวียนอย่างนี้รอบสองรอบนะครับ 2-3 รอบด้วยซ้ำไปนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ หลักการทำก็อยู่ประมาณนี้ บางเครื่องก็อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียว บางเครื่องก็อาจจะใช้เวลาชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าก็สามารถมานั่งรอได้นะครับ มานั่งรอได้ ช่างก็ทำเสร็จก็ต้องมา test ชาร์จ test ดูว่าแบตมันลดเปอร์เซ็นต์มันลดเร็วเกินไปหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็ต้องมานั่ง test กันนะครับ ส่วนขั้นตอนพวกนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับขั้นตอนพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ช่างทุกคนจะเจออยู่แล้วนะครับ ว่า เจอเครื่องที่มันทำง่ายมันก็ง่าย เจอเครื่องที่มันมีปัญหาติดนู่นติดนี่ก็ต้องมีนะครับ แต่เงื่อนไขการทำและขบวนการการทำก็ทำเหมือนกันนะครับทำแบตตั้งแต่รุ่นต่ำๆจนถึงรุ่น 15 Pro Max ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ 15 Pro Max ก็ยังไม่เคยนะครับ เพราะว่าแบตน่าจะยังไม่เสื่อมนะครับ 14 ก็ยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เสื่อมนะครับ แต่ 13 ลงมาเนี่ยทำบ่อยนะครับทำเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็ประกอบนะครับ ก็จะประกอบดีๆหน่อยนะครับ กดแบต กดขั้วแบตให้โอเคหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเปิด test ดูนะครับ ถ้าแบต ขั้วไม่สนิทก็จะติดดับเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ขึ้นโลโก้มาแป๊บเดียวแล้วดับ ก็จะเจอปัญหาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าปัญหาที่เราเจอคืออะไรนะครับ ก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับ อันนี้ ก็กดหน่อยนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็มา test ดูนะครับ จริงๆต้อง ขันน็อตล็อกให้แน่นด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีขั้วแบตบางรุ่นนะบางตัวมันนานแล้วนะครับ บางตัวเครื่องลูกค้าก็ ใช้มานานอายุการใช้งานการเคยไปซ่อมมาเคยใช้สายสะพายที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานมาประกอบขั้วแบตก็อาจจะเสียรูปนะครับ หรือว่าอาจจะแตกอาจจะบิ่นอาจจะงออะไรพวกนี้นะครับ ก็มีอย่างตัวนี้ขั้วแบตไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่าพลาสติกเริ่มเสียรูปนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็แกะออกมาเพื่อแต่งขั้วแบตให้ แล้วก็ประกบเข้าไปใหม่ก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับไป ทำความสะอาดตัวเขี้ยวที่เขาตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ ก็คือขาตรวจสอบแบตเตอรี่2ขานะครับ เป็นขา line Data กับ line clock ของ I2C นะครับ ที่ส่งคำสั่งไปยัง CPU เพื่อตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับอันนี้สุขภาพก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ ก็ทำอยู่หลายรอบนะครับ ถอดเข้าถอดออกแล้วก็ประกบใหม่นะครับ อันนี้ก็พอสุขภาพขึ้น 100% นะครับ ผมก็จะทำการ เก็บงานนะครับ ก็คือติดแปะกาวแล้วก็ใส่ประกอบเข้าให้ลูกค้าเพื่อไปใช้งานนะครับ แล้วก็มีประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะทำแบตเตอรี่แบบเช็คสุขภาพได้ 100% นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ